สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องนับดาวโตโยต้านะคะกับเซลล์นับดาวนะคะประจำโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะนี้นะคะด้านหลังนี้จะเป็นตัว Revo ตัวมิดนะคะมาให้ลูกค้าชม ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะคะปรับปรุงใหม่แล้วค่ะวันนี้จะมาแต่งสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะกับอุปกรณ์ตกแต่งแท้โตโยต้าทุกชิ้นเลยค่ะหากลูกค้าสนใจอยากได้รถสวยๆอย่างนี้ไปขับนะคะแต่งสวยๆแบบนี้เลยได้ทุกชิ้นเลยนะคะออกรถเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยอายุงานเพียงแค่สองปีนะคะลดลงแล้วค่ะจากเดิมสามปีเหลือเพียงแค่สองปีนะคะซื้อง่ายขึ้นนะคะลูกค้าแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะก็จะเป็นลูกค้าที่มีเล่มรถนะคะสามารถใช้เงินดาวแค่แปดร้อยบาทได้เลยค่ะลูกค้าเงื่อนไขนี้มีอยู่จริงนะคะลูกค้าท่านใดที่อาจจะคิดว่าไปถึงก็จะมีการปรับโน่นนั่นนี่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะผ่อน สี่ ปีนะคะดอกเบี้ยเรามีจัดพิเศษให้ลูกค้าอยู่ที่เริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสนใจเงื่อนไขไหนนะคะอยากได้แบบไหนสามารถโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ารถคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะคะซึ่งเน้นเลยนะคะว่าทุกชิ้นเป็นอุปกรณ์แท้โตโยต้าเลยนะคะเริ่มจากนะคะตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมมาใหม่นะคะแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างเลยก็จะเป็นชุดตกแต่งกันชนหน้าสีดำเมทัลลิกนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นสีดำหรือสีแดงชอบแบบไหนสามารถ สั่งแต่งได้เลยตามใจชอบนะคะแล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกโครเมียมนะคะตัวนี้ สวยงามตัดกับทั้งตัวกระจังหน้าแล้วก็ชุดแต่งเลยค่ะแล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะเป็นชุดครอบไฟนะคะอันนี้เป็นสีดำด้านนะคะตัวนี้ ด้านข้างต่อมานะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะเป็นซุ้มล้อโตโยต้านะคะสีดำตัดกับเมทัลลิกด้านบนนะคะเข้ากับตัวรถนะคะลูกค้า ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นชุดกันกระแทกนะคะสีดำเมทัลลิกนะคะซึ่งพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะดูเข้ากันกับตัวซุ้มล้อนะคะสีเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกรอบรองมือจับนะคะเป็นแบบเคปล่านะคะจะเป็นเบ้าติดข้างในนะคะ ตัดกันกับตัวรถสีเทาดำแล้วก็ต่อมานะคะเป็นชุดกันโคลนโตโยต้านะคะจะแนะนำเลยตัวนี้มาใหม่นะคะออกแบบสวยงามเข้ากับตัวรูปรถเลยแถมตรงนี้นะคะจะมีเว้นช่องว่างนะคะไว้โชว์ตัวเลขถังให้ลูกค้านะคะอันนี้ออกแบบมาสวยงามแนะนำให้ลูกค้าติดไม่ผิดหวังเลยค่ะ ถัดมาด้านหลังนะคะเป็น ครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ครอบเข้าไปก็จะตัดกับตัวไฟนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะแนะนำลูกค้านะคะตัวใหม่นะคะของตัวมิดเราเนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์หกจุดรอบคันนะคะตัวนี้ก็จะโชว์ให้ลูกค้าดู นะคะเป็นเซ็นเซอร์หกจุดรอบคัน ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้สะดวกสบายเลยมีทั้งกล้องนะคะถอยหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยนะคะด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อเช่นเดียวกันค่ะสีดำเมทัลลิกค่ะ ท้ายนะคะตรงฝาท้ายกระโปรงนะคะเราจะมีการติดตั้งผ่อนแรงฝาท้ายให้ลูกค้านะคะเป็นการใช้งานที่ง่ายและสะดวกนะคะสบายสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่รู้สึกว่าฝาท้ายมันหนักเกินไปหรือว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ขนของหนักนะคะอันนี้ก็ใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากเลยค่ะลูกค้า ถัดมานะคะอันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะจะเป็นราวแหลกหลังคานะคะสีดำเมทัลลิกนะคะตกแต่งเข้าไปทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นดูมีมิติค่ะ แล้วก็เรามีการติดกันสาดนะคะให้ลูกค้าอันนี้เป็นกันสาดแท้นะคะ ส่วนด้านในนะคะตัวมิดของเรานะคะเป็นตัวเบาะหนังเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะเป็นเบาะหนังแท้จากโตโยต้านะคะแล้วก็เบาะคนขับนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ คุ้มมากเลยนะคะลูกค้าในตัวรุ่นนี้ แล้วก็เราจะมีการติดตั้งกล้องหน้านะคะพร้อมเมมสิบหกกิกให้ลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของแท้จากโตโยต้านะคะ ก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นค้ำโช้คฝากระโปรงหน้าของโตโยต้านะคะ อันนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ตัวเล็กๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ตัวรถ Revo ตัว Mid Auto รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เพิ่มขึ้นมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มมานะคะ มีทั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง หก จุดนะคะ เบาะหนังนะคะ พร้อมเบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ หากลูกค้านะคะต้องการรถสวยๆอย่างนี้ไปขับนะคะ อยากได้แบบนี้ไปขับเราแต่งพร้อมแบบนี้ให้ลูกค้าได้ขับเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการอยากแต่งตามสไตล์ลูกค้าตามใจชอบลูกค้านะคะ เซลล์สามารถจัดให้ตามชอบลูกค้าได้เลยค่ะ โทรมาสอบถามปรึกษาก่อนได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปแค่นี้นะคะ คลิปหน้านะคะ มีอะไรมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ